สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักทุกทุกท่านครับผมมาพบกับผมเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะลูกค้าเจเซ็นทรัลคาร์ติวนนท์สี่สิบห้าจังหวัดนนทบุรีนะครับลูกค้าเรามีรถดีรถสวยราคาถูกไว้ให้ลูกค้าอยู่ตลอดเลยนะครับ ลูกค้าเก่าหลายๆท่านก็จะพอทราบว่าผมเป็นคนทำรีวิวคลิปสดนะฮะเราได้รถมาสภาพแบบไหนผมแค่ล้างสีดูดฝุ่นนะฮะลูกค้าเอามาถ่ายรีวิวให้เห็นแบบชัดๆทุกซอกทุกมุมนะฮะพยายามจะให้ละเอียดมากที่สุดนะฮะลูกค้านะครับแบบเทคเดียวจบนะฮะไม่มีการตัดต่อคลิปใดๆทั้งสิ้นนะครับลูกค้าและที่สำคัญมากกว่านั้นถ้ารถมีตำหนิตรงไหนผมจะแจ้งรายละเอียดตามความเป็นจริงทั้งหมดนะฮะ ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ที่เต็นท์เนี่ยไม่มีเลยเหลือคันนี้คันเดียวนะฮะเพราะว่าเพิ่งเข้ามาด้วยรถผมเพิ่งได้มาประมาณ สามสี่ วันนะครับลูกค้ากับ Isuzu นะครับ ISUZU MU-X นะฮะผมบอกกันว่าเป็นรถที่ใช้งานในบ้านเราแล้วก็ใช้ดีมากนะใช้ดีมากการดูแลรักษาก็ง่ายนะครับและรถทนมากครับและบวกกับเป็น เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งด้วยครับลูกค้าบวกกับเป็น เอส ยู วี นะฮะและราคามือสองคุ้มมากๆครับลูกค้าคุ้มมากๆเพราะว่าตอนนี้ราคาลงมาค่อนข้างเยอะสุดเลยนะครับลูกค้านะฮะเดี๋ยววันนี้ไปดูรายละเอียดนะครับแบบชัดๆเลยนะฮะลูกค้าแบบชัดๆทุกซอกทุกมุมนะครับกับ Isuzu นะฮะลูกค้า MU-X นะฮะรถคันนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ นะครับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะครับแก้มหน้าแก้มข้างประตูทั้งสี่ด้านนะครับลูกค้าฝากระโปรงหน้าท้ายไฟหน้าไฟท้ายเดิมโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะลูกค้านะครับได้เป็นสีเดิมโรงงานทั้งคันนะฮะลูกค้าตำหนิมีบ้างนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นรถมือสองทุกคันมีตำหนิหมดนะฮะอยู่ที่ว่าสภาพการดูแลรักษาจะดีมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ผมต้องแจ้งก่อนว่าคันนี้นะถ้าลูกค้าซื้อไปนะครับผมบอกได้เลยว่ารถจริงสวยกว่าในคลิปวิดีโอแน่นอนนะฮะและผมไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะได้รถมาสดๆพอดีเจ้าของเดิมเปลี่ยนเป็นรถตู้นะครับเปลี่ยนเป็นรถตู้นะฮะก็เลยได้คันนี้เอามาขายนะครับแม็กหล่อมากครับเป็นแม็กลายตัวใหม่อันนี้ไม่ใช่แม็กเดิมของรถนะฮะเป็นแม็กลายใหม่ล่าสุดเลยนะครับบวกกับยางสภาพสวยมากครับ ยางดอกยังหนามากเลยนะลูกค้ายางนะฮะดอกยังหนาอีกเกือบเกือบเป็นนิ้วเลยนะครับยางเนี่ยผมบอกได้เลยว่าใช้ได้ สองถึงสาม ปีแน่นอนนะครับ สองถึงสาม ปีแน่นอนยางเป็นปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะรถตะเข็บเดิมหมดเลยนะฮะ ตะเข็บเดิมหมดนะ นะฮะแก้มต่างๆคิ้วนะฮะไม่เคยแกะนะฮะแก้มหน้ากันชนหน้าไม่เคยแกะนะไฟหน้าเดิมโรงงานนะฮะชุดงานกระจังเดิมหมดนะฮะตำหนิมีตรงไหนที่ผมมองใกล้ๆเลยจะเห็นบ้างนะครับอย่างเงี้ยครับ เป็นจุดแมลงนะฮะจุดหินนะครับน้อยมากนะอันนี้ผมไม่ได้ทำนะเดี๋ยวผมจะขัดสีเคลือบน้ำยาลงแว็กให้นะฮะตัดหมอก daylight แท้โรงงานนะครับ daylight แท้โรงงานไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์ซีนอนแล้วนะฮะและรถคันนี้นะครับได้เป็นรุ่นท็อปสุดของเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดีเซลนะครับเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะครับลูกค้าเป็นเกียร์ออโต้นะฮะเป็นเกียร์ออโต้ข้างในภายในเจ้าของเดิมแต่งมาจอ Android มีจอกลางให้พร้อมหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวไปชมบอดี้ภายนอกกันก่อนนะลูกค้า ดูนะฮะสังเกตนะทุกคลิปเนี่ยผมจะให้ลูกค้าดูบันไดก่อนนะสังเกตดูนะฮะถ้ารถอันนี้มันเช็ดไม่สะอาดนะครับ ขออนุญาตนะฮะเด็กยังล้างไม่สะอาดด้วยซ้ำอันนี้เป็นคราบเปื้อนฝุ่นเฉยๆนะฮะจริงๆอ่ะรถนะถ้าใช้งานหนักๆนะลูกค้าบันไดนี่คือจะยับเลยนะฮะอันนี้เป็นสแตนเลสนะฮะคันนี้คือรอยนี้แทบไม่มีแล้วลูกค้าดูนะดูพลาสติกหัวบันไดนะครับ ต่างๆสภาพยังสมบูรณ์นะฮะแก้มประตูประตูไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะฮะขอบยางประตูนี่ ดูนะฮะยังสดอันนี้ผมไม่ได้ลงแว็กนะถ้าผมเอาแว็กซี่ชุบนะฮะพวกนี้มันจะดำหมดเลยนะฮะนี่ผมไม่ได้ลงนะฮะผมอยากให้ลูกค้าเห็นสดๆนะครับขอบประตูต่างๆนุ่มมากครับขอบยังสดนะนี่ให้ดูยางชั้นในฮะ ยางชั้นในประตูนะครับนุ่มสุดๆนะฮะชุดเหล็กหลังคานะครับคิ้วขอบหลังคาชายบนต่างๆนะฮะขอบกระจกนะฮะไม่มีเปื่อยนะฮะนี่ให้ดูแผงจิ้งหรีดครับ แผงจิ้งหรีดสดมากครับยางชั้นสองยังชิดกระจกเลยนะฮะ นะครับแผงจิ้งหรีดสดมากนะครับ รถจริงหล่อนะฮะมี keyless ประตูให้นะครับลูกค้ามี keyless ประตูนะฮะสีนี่เคาะตรงไหนนี่บางเฉียบนี่สีเดิมหมดเลยนะครับ สีเดิมหมดเลยนะลูกค้าไม่ได้ทำนะครับ แก้มต่างๆคือเดิมหมดนะครับ นะฮะ เดี๋ยวให้ดูข้างในนะครับ นะฮะตัวชุดคัสซีไม่มีผุนะเดี๋ยวให้กล้องถ่ายสดๆเลยนะฮะไม่มีผุนะฮะและผมไม่ได้พ่นสีแล้วต้องบอกก่อนนะครับอันนี้เดิมโรงงานหมดเลยนะฮะ นะพลาสติกซุ้มล้อต่างๆนะฮะน็อตนี่คือเดิมโรงงานทุกจุดเลยนะครับ แม็กหล่อมากครับ แม็กกับยางยางใหม่มากครับ นะฮะไฟท้ายนะครับลายงาไม่มีเลยนะฮะ ไฟท้ายลายงาไม่มีนะครับ มีตำหนิอีกจุดนี่ฮะลูกค้า ชิ้นเนี้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตทำสีให้นะครับอันนี้คือสีเดิมโรงงานนะครับเจ้าของน่าจะยกของแล้วโดนเบียดนะฮะไม่ใช่รอยชนนะครับน่าจะเกิดจากการยกของลงจากรถนะครับแล้วกล่องฝากล่องอะไรไปเบียดเป็นรอยนะฮะเดี๋ยวผมทำสีชิ้นนี้ให้นะครับชุดทูโทนล่างไฟทับทิมต่างๆเนี่ยฮะยังใสนะฮะไฟไม่มีลายงาเลยครับ นะฮะชุดโครเมียมฝาท้ายนะครับโลโก้ Isuzu โลโก้ MU-X อันนี้โลโก้ของแท้หมดนะครับไม่เคยแกะนะฮะเดิมโรงงานหมดเลยนะฮะกระจกก็กระจกเดิมนะครับ เดิมโรงงานทั้งหมดนะฮะ เดี๋ยวผมส่องใต้ท้องให้ดูนี่ให้ดูใต้ท้องนะฮะ ใต้ท้องนะฮะยางอะไรต่างๆอยู่ครบนะฮะลูกค้าใต้ท้องไม่มีผุเลยนะครับไม่มีสนิมนะฮะสดมากครับ สดมากนะครับเดี๋ยวผมล้างใต้ท้องให้ใหม่นะฮะลูกค้าเดี๋ยวผมล้างใต้ท้องให้ใหม่นะฮะก็จะมีตำหนิตรง กันชนท้ายอันนี้เดี๋ยวผมทำสีให้นะครับต้องทำเพราะงั้นไม่สวยนะฮะ เดี๋ยวทำสีให้นะครับ แก้มต่างๆโอเคหมดเลยนะฮะ คิ้วต่างๆนะครับ ประตูเปิดปิดแน่นมากนะครับ แม็กก็หล่อมากแม็กไม่มีรอยเลยครับลูกค้าสภาพดีมากนะครับ บันไดข้างนะฮะข้างซ้ายก็ไร้ตำหนิเหมือนกันนะครับขอบยางบันไดต่างๆพวกนี้ดูดีทั้งหมดนะครับ ประตูเปิดปิดแน่นมากครับ ขอบยางประตูสีด้านสภาพโอเคอยู่นะฮะถือว่ายังสวยมากนะครับ กริปเลยนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวยางประตูชายบนนะครับ ยังสดมากครับยังนุ่มนะฮะลูกค้า สีนี่บางทุกชิ้นเลยนะฮะบางมากครับ บอกเลยเอาเครื่องวัดสีได้เลยนะฮะผมว่าสีบางแน่นอนนะครับ นะฮะซุ้มล้อด้านในเดิมโรงงานหมดนะฮะไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะฮะ โช้คต่างๆช่วงล่างดีมากครับลูกค้า Isuzu ตัว MU-X นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะ เช็คกับคนที่ใช้ในเมืองไทยได้นะครับเป็นรถที่ขับดีอีกหนึ่งรุ่นนะลูกค้าแต่ต้องยอมรับว่าราคามือสองเนี่ยคือเขาเป็นแบรนด์หลักครับ Isuzu กับ Toyota เนี่ยเป็นแบรนด์หลักนะฮะราคาเขาก็ลงมาค่อนข้างเยอะนะคันนี้ออกใหม่ก็ล้านล้านกลางๆเหมือนกันนะฮะ ราคาพูดถึงถ้าถามผมนะฮะราคาก็หายไป หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ โลโก้ต่างๆคมชัดหมดนะฮะฝากระโปรงยังสวยนะครับ นะฮะ และแต่ต้องเราต้องยอมรับว่าเขาเป็นแบรนด์หลักในบ้านเรานะครับลูกค้าเพราะว่าถ้าลูกค้าลองไปเทียบกับเชฟโรเลตดูนะครับราคาเชฟโรเลตในในปีเดียวกันหรือถ้าปีใหม่กว่าจะถูกกว่านะฮะลูกค้าอย่างเช่นถ้าได้ MU-X คันนี้ปี สองพันสิบสี่เนาะถ้าไปเทียบแบรนด์รองนะครับไปเทียบ เชฟโรเลตพวก Trailblazer พวกอะไรเงี้ยฮะถ้าเป็นปี สิบสี่เนี่ยอาจจะถูกกว่าเป็นแสนกว่าบาทเลยนะครับดังนั้นนะตอนนี้คุ้มนะฮะผมว่าใช้อีกยาวเลยครับ กับ MU-X นะครับ ราคาลืมปกติผมจะเปิดต้นคลิปนะฮะผมลืมเปิดราคาสำหรับวันนี้นะลูกค้าถ้าลูกค้าหารถใช้งานอยู่ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนกับ Isuzu MU-X นะครับรถปี สองพันสิบสี่ นะครับลูกค้าเป็นรุ่นท็อปสุดนะฮะของในโฉมเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดีเซลนะครับลูกค้าออกห้างใหม่ผมจำไม่ได้นะฮะน่าจะล้านกลางๆนี่แหละฮะวันนี้เอาแค่นี้พอครับลูกค้าสำหรับวันนี้นะครับราคาเท่าไหร่นะ
สี่เก้าห้า
สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับตอนแรกผมจะบอก ห้าแสน กลางนะฮะเอาแค่นี้พอครับลูกค้าจัดไฟแนนซ์เป็นยังไงนะครับจริงๆอ่ะยอดจัดนะได้เต็มอยู่แล้วนะครับน่าจะได้เกินราคารถแต่ทีนี้อยู่ที่เครดิตของลูกค้ากับรายได้และภาระหนี้ต่างๆนะลูกค้าคือแต่ถ้าลูกค้าซื้อรถขนาดนี้ดาวก็ดีนะครับค่างวดก็จะถูกลงเนาะถามว่าจัดเต็มได้ไหมผมจัดได้อยู่แล้วนะครับลูกค้าและที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเนาะหรือว่าอยู่ไกลจากผมนะฮะที่ผมทำคลิป YouTube แบบชัดๆก็เพราะเรื่องนี้เลยฮะเพราะเราอยากให้ลูกค้าเห็นรถทุกซอกทุกมุมถ้าคันไหนเหมือนเหมือนผมไม่แยกกันชนท้ายผมบอกว่าผมทำสีคือผมทำให้แน่นอนนะฮะผมส่งให้ฟรีถึงที่บ้านนะลูกค้าผมไม่มีบวกค่าใช้จ่ายเพิ่มนะฮะค่าคนขับค่าน้ำมันผมไม่มีเก็บเพิ่มนะลูกค้าและที่สำคัญเล่มทะเบียนผมโอนให้ฟรีด้วยนะครับถ้าลูกค้าเอาชุดโอนลอยจากผมไปลูกค้าไปโอนเองส่งค่าใช้จ่ายกลับมาผมบอกค่าใช้จ่ายให้นะครับลูกค้าออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดและเรื่องงานเก็บสปารถไม่ต้องห่วงนะงานภายนอกผมเคลียร์ให้หมดนะครับงานภายในผมล้างฟอกทำความสะอาดเครื่องยนต์ของเหลวผมถ่ายให้ฟรีนะน้ำมันเครื่องผมถ่ายให้ฟรีตู้แอร์ผมล้างหมดนะฮะดังนั้นลูกค้าซื้อรถกับเราพร้อมใช้แน่นอนนะครับพร้อมใช้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมเปิดภายในให้ดูนะฮะ ภายในผมว่าภายในดูดีมากครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดกระจกนะฮะพอดีถ่ายคลิปตอนเย็นแล้วอากาศร้อนมากเลยครับลูกค้านะครับพวงมาลัยหนังเป็นหนังแท้นะครับ หนังตั้งแต่ตัวเบาะพวงมาลัยนี่คือหนังเดิมนะมี multifunction พวงมาลัยจอนี่เจ้าของอัปเกรดเป็นจอ Android เรียบร้อยแล้วนะครับจอสดมากครับนี่เดี๋ยวให้ดูพรมพื้นครับพรมพื้นสะอาดมากครับผมเรียกว่าสะอาดมากเลยสะอาดจริงๆนะฮะ นะฮะขนาดเป็นสีดำจริงๆนะถ้ารอยเปื้อนต่างๆมันเห็นชัดนะฮะ นะฮะพวงมาลัยพวงมาลัยหนังเดิมไม่มีแตกไม่มีฉีกขาดนะครับจอกลางเป็นจอ Android มีตำหนิอีกจุดนึงฮะลูกค้านี่ผมให้ดูคันนี้เลขไมล์อยู่เท่าไหร่เอ่ยแสนห้ากว่าๆผมว่าแล้วทำไมสภาพสดขนาดนี้นะฮะ สภาพใหม่มากครับ และต่างคอนโซลหน้าต่างๆถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กทำงานหมดนะฮะ นะครับเบาะเป็นเบาะหนังแท้เดิมนะฮะมีตำหนิอีกจุดนึงคือ กรอบวงแหวนเนี่ยครับ มันหายไปนะครับผมถามเจ้าของเดิมอยู่นะฮะเขาบอกว่ามันหายไปตั้งแต่ไปเปลี่ยนจอ Android นะครับแล้วเขาก็ไม่ได้ซื้ออันนี้เดี๋ยวผมเบิกศูนย์ใส่ให้นะฮะผมใส่ให้ใหม่นะครับ ใส่ให้ใหม่นะฮะแอร์เป็นดิจิตอลแล้วนะครับเบาะเป็นเบาะหนังแท้เดิมนะฮะไม่มีแตกไม่มีฉีกขาดมีรอยริ้วรอยของหนังแท้ทั่วไปนะครับเป็นทุกคันนะเป็นทุกคันและเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเรียบร้อยทำงานปกติหมดนะครับลูกค้านะฮะบันไดพื้นต่างๆเนี่ยนี่ผมบอกเลยทุกคลิปเนี่ยผมพูดนะฮะ ถ้ารถใช้งานโทรมๆเนี่ยพวกนี้ยับหมดเลยฮะรอยเต็มอันนี้รอยแทบไม่มีเลยนะครับ นะฮะ แผงประตูคนขับต่างๆสภาพดูดีและสดมากนะฮะชุดลายไม้ต่างๆไม่มีลอกไม่มีถลอกให้เห็นแม้แต่นิดเดียวนี่หนังเดิมนะฮะตะเข็บเย็บเดิมหมดเลยนะครับ หนังเดิมโรงงานนะครับลูกค้านะครับและคันนี้นะฮะมีจอ Android ให้และมีจอกลางเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะผมเปิดให้ลูกค้าดูนะนี่จอกลางเท่มากครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บเดียวนะฮะ นะฮะจอกลางเท่มากอันนี้จะเป็นไฟนะครับเป็น Daylight Neon และที่ MU-X ที่ขายดีเพราะว่าเขาเป็น เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งและแอร์เนี่ยฮะเขามีให้ครบหมดเลยนะครับข้างหน้าข้างหลังนี่ผมให้ดูจอนะฮะ ให้ดูจอนะครับขออนุญาตนะฮะ อันนี้เปิดนะครับ จอนี้ก็คือเขาเป็นมอนิเตอร์ต่อมาจากจอข้างหน้านะครับข้างหน้าเปิด YouTube หรือว่าเปิด Netflix หรือทีวีออนไลน์นะฮะจอหลังก็จะติดตามทำงานตามจอหน้านะครับ เฉพาะจอก็เป็นหมื่นแล้วครับอันนี้แถมให้หมดผมไม่ได้แกะออกนะฮะลูกค้าเราให้หมดเลยนะครับเบาะเป็นเบาะแท้เดิมโรงงานนะฮะเบาะสดมากครับต้องบอกก่อนนะ เบาะสดมากอ่ะเดี๋ยวให้กล้องถ่ายถ่ายเบาะหลังไปเลยก็ได้ครับนี่ให้ดูนะฮะอันนี้ใช้งานนี่ดูพรมพื้นเห็นไหมฮะสะอาดมากนะฮะเบาะหลังนี่ต้องบอกกันเลยว่า แทบ จะไม่มีคนใช้เลยฮะผมถ่ายคลิปวิดีโอมารถทุกคันเลยนะฮะเบาะหลังใหม่ทุกคันครับลูกค้านะฮะ แล้วขึ้นง่ายนะครับเวลาเปิดนะฮะท้องต่างๆเนี่ยชุดพลาสติกดูดีทั้งหมดนะครับ ขออนุญาตปิดไว้นะฮะนี่ให้ดูนะครับ นะครับแผงประตูไร้ตำหนิเหมือนกันนะครับชุดงานลายไม้ต่างๆไม่มีตำหนิให้เห็นเลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะ เดี๋ยวให้ดูด้านท้ายนะครับเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูนะฮะ นะครับ เป็นสวิตช์ไฟฟ้าแล้วนะครับท้ายไม่เคยแกะนะลูกค้าท้ายเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ ท้ายเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ ขอบยางต่างๆ ฝาท้ายต่างๆ คิ้วฝาท้ายแก้มข้างนะฮะ ฝาท้ายเดิมโรงงานทั้งหมดไม่เคยชนนะฮะ ไม่เคยแกะไม่เคยเปลี่ยนใดทั้งสิ้นเนี่ย ยางนุ่มมากครับ นะชุดพลาสติกต่างๆ คือเดิมโรงงานทั้งหมดนะฮะ ขอบยางนุ่มมากนะฮะ อันนี้ก็จะสามารถพับได้นะครับทำงานหมดนะฮะลูกค้านี่เวลาเราพับไปเขาก็จะเรียบแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะฮะให้ดูนะฮะพับพับได้นะครับลูกค้าเผื่อเอาไว้บรรทุกของข้างล่างข้างๆข้างหลังก็จะมีที่วางแก้ววางโทรศัพท์วางอะไรให้นะครับ ส่วนหูเหล็กนะฮะมันเป็นหูเอาไว้แขวนเชือกครับแน่นมากนะอันนี้ยึดจากตัวถังรถเลยนะฮะดึงได้เลยนะฮะไม่มีหลุดนะฮะ เอาไว้คล้องเชือกนะฮะเอาไว้รัดของเนาะเรียกว่าเอาไว้รัดสินค้าดีกว่านะครับ นะฮะฝ้าเพดานสะอาดนี่เห็นไหมฮะจอกลางมองชัดมากครับต่อให้นั่งข้างหลังยังไงก็มองเห็นนะฮะลูกค้า นะครับฝาท้ายเดิมหมดนะฮะท้ายต่างๆคือเดิมโรงงานทั้งหมดนะแผ่นพับนี่คือไม่เคยไม่เคยซ่อมไม่เคยแก้ไขนะครับเดิมโรงงานเพราะรถไม่เคยจิ้มท้ายนะฮะ รถคันนี้ไม่เคยถูกชนแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ ผมการันตีงานโครงสร้างให้ลูกค้าทั้งหมดนะครับแผงประตูสะอาดมากครับด้านด้านหลังซ้ายนะฮะตะเข็บได้เดิมหมด ลายไม้ไม่มีแตกขาดนะครับคือรถทุกคันเนี่ยที่ผมพูดลูกค้าเลยนะผมการันตีงานโครงสร้างลูกค้าซื้อผมไปนะครับ ต่อให้ซื้อไป สี่ห้า เดือนก็แล้วแต่นะครับถ้าผมการันตีคือผมการันตีลูกค้าเอาไปเช็คได้เลยนะฮะ ถ้าคันไหนมีชนหนักมีอะไรมาผมรับซื้อคืนนะครับเพราะเวลาผมซื้อรถผมตรวจละเอียดหมดนะครับ แผงประตูไร้ตำหนิเหมือนกันนะครับ ไร้ตำหนินะฮะ คอนโซลหน้าต่างๆสภาพสดมากครับ นะฮะ และขับดีมากครับลูกค้าช่วงล่างเครื่องเกียร์ดีมากนะฮะ เบาะต่างๆสภาพยังดูดีนะครับ เดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องยนต์อ่ะ เดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องยนต์นะครับ ขออนุญาตสตาร์ทเลยแล้วกันนะครับ ทีเดียวติดครับแล้วเครื่องนี่ฟิตปังเลยนะฮะ ผมมาอยากซื้อมาขายเยอะๆนะฮะแต่ปัญหาคือหาซื้อรถสภาพสวยๆไม่ค่อยได้ครับลูกค้าบางทีได้มาสภาพโทรมนะฮะไม่สามแสนกว่าก็มีผมไม่ซื้อนะฮะ บางทีมันได้มาไม่สวยคันนี้สวยจริงนะลูกค้าดูนะ แก้มข้างต่างๆน็อตไม่เคยแกะเนี่ยฮะน็อตเดิมหมดเลยนะฮะเดิมโรงงานทั้งหมดนะฮะ น็อตไม่เคยแกะนะฮะแผ่นกันความร้อนเดิมนะฮะ คานหน้าเดิมนะฮะน็อตต่างๆไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับแก้มเดิมหมดเลยนะครับแผ่นเพจเดิมโรงงานไม่เคยแกะนะฮะ แล้วเครื่องแห้งสนิทครับ เครื่องแห้งสนิทนะฮะท่อยางสายไฟไม่มีกรอบนะฮะ แล้วเครื่องเรียบมากเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงนะฮะ เครื่องเดินเงียบสนิทเลยครับลูกค้าก็ไม่มีอะไรมากนะครับกับ ISUZU MU-X ลูกค้าหารถใช้งานอยู่หรือหารถ เอส ยู วี ผมเชื่อว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่น่าใช้นะที่น่าใช้นะตอนนี้นะครับและราคานะลูกค้าผมบอกว่าไม่ค่อยลงแล้วเพราะว่าตัวนี้ราคาแข็งมากครับลูกค้าเอาไปใช้นะครับ สามสี่ ปียังไงก็ขายได้ สี่แสนกลางๆขึ้นไปแน่นอนนะครับราคาไม่ลงแล้วนอกจากอีกสิบปีข้างหน้าราคาอาจจะเหลือ สามแสน กว่านะครับลูกค้าขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมนะเดี๋ยวผมจะมีคันต่อไปเดี๋ยวคอยดูนะครับขอบคุณครับ